ร้านน้องมีแผล
อ๋อ อินเตอร์โชว์เหรอ เอ้าทำไม
มันเป็นกิมมิคมันเป็นกิมมิคแต่มันแผลจริงแต่มันแผลจริง
จ้าจ้า อ้าว ห้าสี่สามสองอ่ะ ไปเนาะกับเรื่องของคุณครับอ่ะคุณอินก่อนเลย
ครับ ครับเราสองคนครับกับซีรีส์เรื่องใหม่วันดีวิทยาครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ อ่า เรื่องราวเป็นประมาณไหนอะไรยังไงครับ
คุณเกรทฮะ
ก็อย่างชื่อเรื่องเลยครับวันดีวิทยานะครับ
อืม
ก็จะเล่าผ่านมุมมองของนี่ครับ
คุณหมอวันดี
สุดแซ่บที่สุดในโรงพยาบาลของเรา
แพทย์ที่เซ็กซี่ที่สุดในโรงพยาบาล
อ่า
เออ แล้วคุณแล้วคุณนะ
<laughs> เคลมเคลมเคลม
เออแซบ
แล้วก็
เซออืม
แซบแซบขนาดไหนที่ว่าแซบ
อ่ะ คือคือจริงๆต้องบอกว่าคุณหมอเนี่ยเป็นเป็นหมอที่ค่อนข้างเนิร์ดแล้วก็จะมีความรักที่คลุมเครือกับพี่ปาป๊อตครับผมใช่อยู่ประมาณแปดปีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายผมโดนอ่าหักอกครับผมอกหักผมก็เลยแบบว่าไปไปสั่งสรรค์แล้วก็คิดว่าเฮ้ยคืนนี้แหละผมจะ
ครับ ครับ อืม ครับ
อ่า
ต้องแบบหาสักคนเพื่อเริ่มต้นใหม่เป็นแบบ one night stand ให้ได้
อืมครับ
ผมก็ไปเจอเขา
อ่า
อืม
เออเขาก็ไปที่เดียวกัน
ครับ
ไปที่เดียวกัน
ซึ่งผมรับบทเป็นยอยักษ์ก็เป็นนักมวยดีกรีแชมป์อ่าและด้วยชื่อค่ายของผมมันชื่อว่าเผด็จศึก
อ่า ฮะ
อ่า
ว้าว
ก็เราก็เลยมาเผด็จศึกกันพอดีในค่ำคืนนั้นนะครับ
ใช่ครับแล้วเรื่องวุ่นๆก็เริ่มเกิดขึ้นต่อไปครับ
<laughs> เออ ถูกต้องใช่ครับ
เออนี่คือแบบว่าฉากเอ็นทรง เอ็น ซี มันต้องไปขนาดนั้นเลยเหรอ
เห็นแล้วใช่ไหมฮะผมก็เห็นพร้อมกันเหมือน
อืม
ครับ
กัน
เออ ช่ำๆอ่ะเนาะ
ผมว่ามันเต็มที่อยู่นะ
ขนาด ขนาดเขาเขาเซ็นเซอร์ไปแล้วผมยัง ขนลุกตัวเองเลยเหมือนกัน
อุ้ยแต่ตอนเล่นก็ก็สุดเหมือนกันนะสุดสุด
เออมันมันก็ต้องให้มันผ่านไปให้มันแบบได้ take เดียวไม่กี่
เออ
take เพื่อให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
ครับ
นั่นแหละครับที่ทุกคนได้เห็นกันไปนะครับ
ครับ
เอออันนี้เป็นการร่วมงานกัน ของ
ครั้ง
ไม่
ครั้งแรกอ่ะ
แรก
ครั้งแรกที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วีแต่ว่า
จี เอ็ม เอ็มทีวี
อ่า
เรารู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็
อ่ะ
ครับ
เคยจัดดีเจด้วยกันมาก่อนเมื่อ
อ่าอ่าอ่า
เมื่อสิบปีแล้วถ้าคนทันนะฮะ
โอ้
โอ้ยแก่แก่เหมือนกันเนาะ
เกือบเกือบสิบปีใช่
เออ
บอกอายุเลยอ่ะ
<laughs> ตอนนั้นตอนนั้นยังรุ่นรุ่นอยู่เลย
เป็นเป็นยังไงบ้างพอได้มาเออวนกลับมาแบบร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยครับรู้จักกันแล้ว
ครับ ก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้มาเจอน้องอินอะไรเงี้ยครับว่าเขาเขาจะแบบมาเซ็น
อ่า
จี เอ็ม เอ็ม แล้วก็มาได้เจอกันในบ้านนี้ใช่
อ่า
อืม
ก็ถือว่าดีที่น้องยอมมาเล่นกับพี่นะครับ
เออ
ดีแล้วเพราะว่าไม่มีใครคบเราแล้ว
ไม่มีใคร คุณอะยังมีผมอะโอ้โหโดดเดี่ยวเดียวีดายในท้องเล่
ม
<laughs> ไม่เลยไม่เลย
มากอืมใช่ครับ
มันมันเขินกันไหมเวลาต้องเข้าฉากคู่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยเอ็นซีอะไรใด
ไม่ ผมไม่ค่อยเราอ่ะพี่เนอะ
อืมผมก็ไม่ค่อย
ๆอ่า
เหมือนเหมือนเหมือนเราก็จะมีความรู้จักกันอยู่แล้วแต่จะมีความเขาเรียกนะความความแบบเฮ้ยจะไปทางไหนกันดีหรือว่าอะไรกันดียึกยึกยักยักอยู่เหมือนกันครับผม
มากกว่า ครับ อ่าอ่าอ่า
รู้จักกันมันจะเขิน
เออมันจะเขินนะ
เราเราเขินเราไม่ไม่เขินเออ
เอาเหรอไม่ไม่ค่อยแต่ว่าบางทีพอจังหวะมันไม่ซิงค์อะมันจะรู้สึกว่าเอ๊ะเอ๊ะนิด
เยอะ
เยอะ
หน่อย
เออ
เยอะมากครับเยอะมาก
เอะอะถอดเอะอะถอดอะไรอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับตอนตอนแรกที่พวกเรารับเรื่องวันดีวิทยาแล้วเราดูจากชื่ออย่างเดียวเราคิดว่า
เออ อืม
มันเป็นซีรีส์ครอบครัว
ครับ
เออเนาะ
วันดีวิทยามันเป็นซีรีส์ครอบครัว
เนาะ ดูแบบว่า
เบาๆแล้วเป็น comedy ด้วยผมคิดว่าสบายๆแน่พอเราไปถ่าย
อืม ครับ
pilot ปุ๊บโอ้โห
โอ้โหไม่ใช่ละอืม
ไม่ใช่ละ
<laughs> มันค่อนข้างไหลไปไกลเหมือนกันนะครับ
ใช่แต่ว่ามันก็มีเนื้อหาสอดแทรกอยู่ตลอดเวลา
เออ อ๋
อืม
เหมือนกัน
อ
ก็คือแต่หนักที่สุดในชีวิตของเราสองคนเลย
แต่ไหนที่
ถ้าของผมของผมใช่ครับ
ทีนี้คุณเขาแบบลงทุนไปแบบจ้างเทรนเนอร์แบบฟิตหุ่นเลยนะเขาจะเป็นคุณหมอสุดแซ่บให้ได้
อืม
อย่างผมคงสู้ผมคงสู้นักมวยไม่ได้นะฮะ
เขาจะไม่ยอมนักมวย
แต่แต่สรุปสู้สู้ได้ไหมของคุณเกรซเขาเขาไม่ใช่ย่อยนะ
เอออ่ะ โอ้
คุย
เขา
ย
แล้ว
ก็ฟิตอยู่ตลอด
ครับก็พยายามฟิตให้มันดูเข้ากับบทนักมวยให้มากที่สุดอะไรอย่างงี้มากกว่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมจะต้องไปมีปัญหากับเอ่อคุณหมอเต๋อพี่หมอปอนั่นเอง
เออ พี่ปะปออืม
เออ
ใช่ครับเราก็เลยแบบอ่ะต้องเต็มที่ซะหน่อยไม่งั้นเราเราต่อยสู้เขาไม่ได้แน่นอนนะครับตัวใหญ่เบ้อเริ่มขนาดนั้นใช่ครับ
ใช่
อย่างนี้ก็ต้องไปเรียนเลยของเรา
จริงๆก็จะพอมี skill ตั้งแต่เคยซ้อมมวยปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยจะพอแบบโอเคแล้วก็อาจจะแบบไปให้พี่ๆ
อืม
นักมวยมาคอยสอนบ้างอะไรเงี้ยครับว่าควรจะต้องทำยังไง
เออ เออได้ไหมคุณวินหุ่นเกินเขา
โอ้พี่เกรทเขาแน่นอนอยู่แล้วฮะ
เออเนาะ
อืม
เขาบอกว่าอะไรนะวันนี้พี่ไม่ค่อยพร้อมเลยอ่ะพี่แบบบวมบวมพอถึงฉากถอยมนเป็นลูกเลย
เปเวอร์อ๋อ
เขาก็เลยแค้นผมมันมีซีมันต้องต้องต่อยมวยกันเขาเลยต่อยเข้าหน้าผมไปเต็มเต็มเลย
เออ เออ
เต็มเต็มเลยผมจำได้อืม
<laughs> มือใหม่ผมเป็นคุณหมอ
ตาเกือบเขียว
ผมเป็นหมอผมมือใหม่ไงผมมือใหม่
อืม อ่า อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
เออ
อย่างนี้แบบเคมีความจิ้นความฟินจะเสิร์ฟแบบถึงแฟนคลับยังไงบ้างกับคู่เรากับเรื่องเรื่องนี้อ้อ
แค่ใน pilot นี่ก็แบบอ่าเคมีเคใจก็มา
เออ
มามาไหมฮะมาไหมฮะ
มามามาอยู่มาอยู่
มาแล้ว
คือคือคือเราสองคนอ่ะจะคุยกันว่าเราไม่รู้อ่ะเพราะว่าเพราะเรารู้จักกันมานานมากๆแล้วเราก็จะไม่รู้ว่าแบบเอ้ยตัวละครที่เราตั้งใจเสิร์ฟออกไปอ่ะมันมันไปถึงคนดูขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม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  ครับ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเราสองคนมัน
มัน
คือมองหน้ากันอะเราไม่รู้ว่าเคมีเราได้ไหม
ออกจะน่ารักเนาะเออ
เออ ไม่จริงพี่ว่าอันนี้จริงว่าผมว่าไม่จริงผมไม่จริงิ
เออ จร ง
พยายามตัว soft
อ๋อเดี๋ยวสอง
เออ
โอ้ยจริงโอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เออตั้งชื่อด้อมรอไปเลยไหม
เดี๋ยวค่อยฮะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยผม
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
ค่อยก่อน
ผมอยากให้เขาตั้งให้เรามากกว่า
ชื่อด้อมอ่ะเขายังไม่รู้หรอกเพราะขนาดโพอ่ะเขายังไม่ยอม
อ๋อ
โอ้ยมันง่ายมาก
เกตอินเลย
เออ
มันคือ Ingress ครับ
อ
อินเกรดื
ม
คือ Ingress ครับผมได้ประกาศออกบนเวทีไปแล้วครับ
อ
ใช่แล้วคือหน้าหน้าภาษาเราว่าไง
เออ
ก็ตอนผมบอกว่า Ingress พี่ถามไหม
ได้เหรอ
<laughs> เกือบแล้วเกือบคว้าวิ่งขึ้นมาคว้าไหม
เออ เออ
รอดูรอดูขอให้รอ
เออครับ ครับผม
รอดูอ่ะฝากเลยจ้า
ดูครับ
ครับยังไงก็ตามนะครับพวกเราสองคนนะครับ
ครับ
ตัวแทนนักแสดงจากเรื่องวันดีวิทยานะครับก็ฝากแฟนๆทุกคนติดตามด้วยนะครับ
อืม
สองพันยี่สิบสี่ ได้ดูกันแน่นอนนะครับบอกเลยว่าครบทุกรสนะครับ romantic comedy ดราม่าแอคชั่นก็มีนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับเราแล้วก็นักแสดงอื่นๆเยอะแยะมากมายก็พยายามเต็มที่กับเรื่องนี้มากที่สุดนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม ครับ ขอด้วยนะครับ
โอเค
จะ
ขอบคุณอินเกรซครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ